มายด์ตอบแล้วเจอทัวร์ลงหนักมากผู้ชายในสตอรี่ใช่โต้งทูพีไหม ทัวร์เข้าอย่างจังสำหรับมายด์พัชรบุตรที่จู่ๆก็ถูกโยงไปถึงเรื่องนักแสดงสาวพลอยเชอร์มานโพสต์เดือดถึงนักร้องหนุ่มโต้งทูพีจนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกโซเชียลเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา โดยมายด์พัชรบุตรได้โพสต์สตอรี่นั่งทานข้าวแต่ติดแขนผู้ชายซึ่งชาวเน็ตบางส่วนสังเกตที่แหวนบนนิ้วของผู้ชายในคลิปคล้ายกับของโต้งทูพีหรือไม่ จึงทำให้มีการถกเถียงกันสนั่นมีหลายคนต่างลงความเห็นว่าไม่น่าใช่เพราะแขนไม่มีรอยสักใดๆเหมือนนักร้องหนุ่ม ในเวลาต่อมามายด์พัชรบุตรจึงได้ตัดสินใจลบสตอรี่นี้ออกไปและโพสต์ข้อความยืนยันความบริสุทธิ์ใจอีกครั้ง ไม่เกี่ยวกับฉันจ้าไปนอนได้แล้วค่ะ จากนั้นยังได้มีเพจดังออกมาเผยว่าวงในทักข้อความส่วนตัวไปถามมายด์พัชรบุตรถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นโดยเจ้าตัวยืนยันคนในสตอรี่ไม่ใช่โต้งทูพีอย่างแน่นอนแต่เป็นเพื่อนสาวที่สนิทกันอีกทั้งยืนยันว่าไม่ได้คุยกับนักร้องหนุ่มมานานแล้ว